สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับชุมชนโบราณบ้านพระปืด ซึ่งที่นี่มีเรื่องเล่ามากมาย และก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน เมื่อยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการขุดค้นพบกระดูกมนุษย์โบราณ และก็หลักฐานชิ้นสำคัญต่างๆ ล่าสุดเมื่อปี 2546 ซึ่งมีการขุดค้นพบกระดูกมนุษย์โบราณ ซึ่งทางกรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่าเป็นกระดูกมนุษย์โบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นการเผาศพครั้งที่สอง และที่นี่ยังมีเรื่องเล่าและความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของผู้คนของชุมชนที่นี่ เรื่องพระเสี่ยงทาย คือหลวงพ่อพระปืดนั่นเอง หลวงพ่อพระปืดซึ่งสร้างสันนิษฐานว่ามีการสร้างเมื่อสมัยพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 24 ซึ่งพระพุทธรูปมีสององค์ องค์ใหญ่จะอยู่ในอุโบสถ และองค์เล็กก็คือเป็นพระเสี่ยงทาย มีประวัติเรื่องราวความเป็นมาของที่นี่ก็คือ ที่วัดปราสาทแก้ว ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระปืดซึ่งได้หายไปสองครั้ง แต่ก็ไม่สามารถเอาไปได้ และหลังจากนั้นประชาชนหรือชาวบ้านก็จะมาอธิษฐานเสี่ยงทาย ซึ่งในหลักการเสี่ยงทายนั้น หลวงพ่อพระปืดองค์เล็กที่ท่านเห็นอยู่นี้ การเสี่ยงทายก็จะเป็นการเสี่ยงทายโดยครั้งที่หนึ่งก็คือเป็นการยกดูน้ำหนักของหลวงพ่อว่าหลวงพ่อนี้น้ำหนักขนาดประมาณเท่าใด ซึ่งในครั้งที่สองก็จะเป็นการอธิษฐานเสี่ยงทาย ซึ่งครั้งที่สองเป็นการอธิษฐานเสี่ยงทายโดยว่า ถ้าเป็นไปดังคำอธิษฐานก็ขอให้ยกท่านขึ้น และในครั้งที่สามก็จะเป็นการเสี่ยงทายที่กลับกันก็คือ ถ้าเป็นไปดังคำอธิษฐานก็ขออย่าให้ยกท่านขึ้น และหลังจากนั้นเพื่อความสบายใจซึ่งทางท่านเจ้าอาวาสบอกว่าขอให้ยกเป็นครั้งที่สี่ถ้าเป็นไปดังคำอธิษฐานนั้นก็ขอให้ยกท่านขึ้น ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน ซึ่งท่านที่สนใจสามารถเดินทางมาสักการะบูชาได้ที่ชุมชนโบราณบ้านพระปืดแห่งนี้